สวัสดีครับ ผมดิวนะครับ นายตนิกรเทพสวัสดิ์ครับ เป็นลีดมาตั้งแต่ปี 2017 ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 ปีแล้วครับ จะเล่าไปถึงก่อนที่จะเป็นลีด ผมก็เป็นเด็กที่เกเรคนหนึ่ง ไม่ตั้งใจเรียน พ่อแม่ก็ไม่ภูมิใจครับ แล้วก็ได้รู้จักลีด แล้วก็ได้มาเป็นนักกีฬาทำให้เปลี่ยนไปหลายอย่างครับ มาสนใจการเรียนมากขึ้น พ่อแม่ภูมิใจมากขึ้นครับ
สวัสดีครับ ฟิลครับ นายจิตรพนุกองแก้วครับ เริ่มมาเป็นเชียร์ลีดเดอร์ตั้งแต่ปี 2017 ครับ ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าอันนี้คืออะไรกีฬาที่เพื่อนๆเล่นคืออะไร เห็นเขาทำได้ เท่ดูดี อยากลองไปทำมั่ง เราเข้าไปฝึกตอนแรกมันยาก เราก็เข้าไปลองเรื่อยๆเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆทำด้วยความสนุกผ่านมาได้จุดหนึ่งแล้ว พอตีลังกาได้รู้สึกเราก็ทำได้นี่หว่า
สวัสดีครับ แมนนะครับ นายสุธีสมจรครับ ผมเป็นนักกีฬาเชียร์ลีดดิ้งตั้งแต่ป .6 ครับ จนตอนนี้ 7 ปีครับ รู้สึกภูมิใจครับที่ได้เป็นนักกีฬาทีมชาติครับ แล้วก็ทำให้พ่อแม่ภูมิใจด้วยครับ ตอนแรกก็ไม่เข้าใจครับ กลัวแบบลูกเสียอะไรเงี้ยครับ แต่หลังๆนี้ก็เข้าใจแล้วครับ
สวัสดีค่ะ แนทค่ะ นางสาวสุรรัตน์วงศานะคะ เป็นเชียร์ลีดเดอร์ตั้งแต่ปี 2016 ตอนนี้เข้าปีที่ 6 แล้วค่ะ แมตช์แรกที่แข่งก็คือชิงแชมป์ประเทศไทย ไปโดยที่ไม่รู้อะไรเลยเชียร์ลีดเดอร์คืออะไรเขาแข่งขันกันยังไง ตอนนั้นรู้สึกยังไงล่ะคะ ก็ไม่รู้สึกอะไรขนาดนั้นเป็นเด็กบ้านนอกจริงๆค่ะ เพราะว่าเราไม่มีอะไรเลย เวลาไปนอนก็ไปนอนที่บ้านพักของใครก็ไม่รู้ค่ะ
สวัสดีค่ะดอยนะคะ ชื่อนายสมานเมืองศรีค่ะ เป็นนักกีฬาเชียร์ลีดดิ้งตั้งแต่ 2015 เป็นรุ่นแรกของ ทีมทีมนี้ ตอนนั้นมีนักกีฬา 9 คน ช่วงที่เหนื่อยที่สุดใช่ไหมคะ คือช่วงประมาณท้ายๆ ใกล้ๆจะจบมัธยมปลายนี่แหละค่ะ มันเครียดเรื่องด้านการเรียนกดดันตัวเอง เมื่อเราแบบท้อหรือว่าเราเหนื่อยยังไงก็แบบหันหลังกลับไปแบบมีน้องๆ มีเพื่อนๆ ที่อยู่ข้างกัน และมีโค้ชมีครู มีพ่อแม่ตัดปัญหาพวกนั้นเหล่านั้นทิ้งไปได้
สวัสดีครับ ผมลุงครับ นายพานุวัฒน์เสียงเพาะครับ เริ่มเป็นนักกีฬาเชียร์ตั้งแต่ 2016 ครับ ตอนนั้นรู้สึกว่า ตัวเองท้อมากครับ จนได้ออกไปรอบหนึ่งครับ ติดเพื่อนครับแล้วก็เที่ยวกลางคืน ไปโรงเรียนก็จะไม่ไปครับ <laughs> ก็เลยรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ทำอะไรให้เพื่อพ่อแม่เลยครับ จึงขอโอกาสจากโค้ชอีกครั้งหนึ่งแล้วโค้ชก็ได้ ให้โอกาสครับ
สวัสดีครับ ผมออฟครับ นายโยธินเจริญพักครับ เป็นนักกีฬาเชียร์ลีดดิ้งตั้งแต่ปี 2016 ครับ จนถึงปี 2021 แล้วครับ ซ้อมเชียร์มาได้ 6 ปีแล้วครับ ผมก็ได้รับตำแหน่งกัปตันทีมครับ ระยะทางบ้านกับที่ซ้อมเหรอครับ ก็ไกลครับ อุปสรรคก็มีครับ แต่อยากซ้อมครับ ก็สู้ครับ
ตอนแรกไม่ได้สนับสนุน ถ้าเกิดอยากจะเป็นก็เป็น ถ้าเกิดช่วยได้ก็ช่วยเท่าที่มี ถามว่าภูมิใจไหมเหรอครับ เขาก็ภูมิใจครับ ทั้งตระกูลหรือว่าทั้งพี่ทั้งน้องทั้งครอบครัวก็แบบมี 5 คน เรียนไม่จบม.6 สักคน ก็มีหนูคนแรก แล้วก็ได้มาเป็นนักกีฬาทีมชาติ
ทีแรกไม่เข้าใจครับ เวลาซ้อมก็กลับมืดแล้วหลังๆก็ตั้งแต่ได้เป็นนักกีฬาทีมชาติก็รู้สึกว่าพ่อแม่สนับสนุนมากขึ้นครับ
แมตช์ที่ประทับใจที่สุดสำหรับผมก็แมตช์อเมริกาครับ ได้คว้าแชมป์โลกครับให้กับประเทศไทยครับ
แข่งที่สหรัฐอเมริกาครับเพราะว่าได้แข่งชิงแชมป์โลกครับ ผลก็ได้ที่หนึ่งครับ
รู้สึกว่ามันเป็นความภูมิใจค่ะ กว่าจะได้มาเป็นนักกีฬาทีมชาติมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย กว่าจะฝึกซ้อม เราต้องแข่งขันกับตัวเองเพื่อเป็นนักกีฬาตัวจริง 24 คนให้ได้ค่ะ
รู้สึกภูมิใจครับที่ทำให้พ่อแม่ภูมิใจ แล้วก็เป็นนักกีฬาทีมชาติคนแรกของตระกูลด้วยครับ
ให้มิตรภาพ ให้เพื่อน ให้ความรัก ให้ทุกอย่างทั้งด้านการเรียน การอยู่เชียร์ทำให้ฟิลมีระเบียบวินัยที่มากขึ้น
กีฬาเชียร์ให้ประโยชน์ทำให้ร่างกายแข็งแรงครับ ฝึกระเบียบวินัย การอยู่ร่วมในสังคม ให้รู้จักการทำงานเป็นทีมครับ
ให้ผมหลาย ๆ อย่างครับทั้งด้านการเรียน และก็การอยู่ร่วมกันกับเพื่อนสิ่งใหม่ ๆ อีกมากมายครับ
คิดว่ายากไหมนะคะ ยากนะครับ แต่มันก็อยู่ที่ความตั้งใจของเรา แล้วก็การฝึกฝน การเอาใจใส่มัน แล้วก็พัฒนาตัวเองให้มากขึ้นกว่าเดิม
ที่เตรียมไปป้องกันแชมป์นะครับ ก็มีการซ้อม การฝึกฝนที่มากหนักมากขึ้น การเพิ่มทักษะที่เราต้องทำให้ยากกว่าเดิม ให้มันดูยากกว่าปีที่เราได้แชมป์มาครับ
ไม่มีหยุดครับ
เราทำได้ครับ
อย่าหยุดนิ่งครับ
สู้สุดใจครับ
รับผิดชอบค่ะ
สู้ๆนะ
สู้ต่อไปครับ
นาทีสุดท้ายของการพบกันใกล้เข้ามา ไม่ช้าเราคงต้องแยกกันไกล เหลือช่วงดีๆให้ซึมซับอีกไม่เท่าไร ความสุขผ่านไปรวดเร็วเหลือเกิน เพิ่งบอกรักกันวันนั้น จากกันแล้วหรือวันนี้ อยากยืดเวลาออกไปแต่ก็คงไม่มีทาง ก่อนจะไม่ได้พูดแล้วและคำนี้กันอีกครั้ง โบกมือลาแล้วกระซิบคำว่ารักกันค่อยๆเก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอร่ำลาด้วยยิ้มนี้ที่มีเพื่อเริ่มคิดถึงกันเสมอเพื่อรอ กลับมาพบเจอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งคำ พอให้จดจำตลอดไป ใครว่าห่างไกล นั้นเลวร้ายมันแค่ท้าทาย ว่าเรามันคงแค่ไหนเมื่อห่าง ถ้าฉันไม่แพ้และเธอ ไม่หวั่นระยะทาง ระหว่างเราคงไม่ชืดจางไป เพิ่งบอกรักกันวันนั้น จากกันแล้วหรือวันนี้ อยากยืดเวลาออกไปแต่ก็คงไม่มีทาง ก่อนจะไม่ได้พูดแล้วและคำนี้กันอีกครั้งโบกมือลาแล้วกระซิบคำว่ารักกันค่อยๆเก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอร่ำลาด้วยยิ้มนี้ที่มีเพื่อเริ่มคิดถึงกันเสมอเพื่อรอ กลับมาพบเจอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งค พอให้จดจำตลอดไป
พี่ก็จะจบไปด้วยฐานะของนักกีฬาทีมดรุณา มันก็เหมือนแบบไม่อยากไปอยากอยู่กับน้องๆ คนเรามันจากกันมันก็ต้องรู้สึกไม่ดีอยู่ดี ก็ฝากถึงแบบน้องชะนีนะคะ อยู่กันได้หรือเปล่า ถ้าเกิดพวกพี่ไปแล้วจะเหงาหรือเปล่า คงคิดถึงกันน่าดูเลยมั้ง พัฒนาตัวเองให้มากขึ้น ตั้งใจมากขึ้น แล้วพัฒนาตัวเองให้สูงหรือว่าก้าวกระโดดให้เยอะกว่าพี่หรือว่าที่ตัวเองทำได้จะได้แบบเก่งมากกว่าเดิมจะได้เป็นนักกีฬาทีมชาติแบบของประเทศไทยเลยอะไรประมาณนี้และพี่จะกลับมาเยี่ยมหาเรื่อยๆนะ บ๊ายบายสู้ๆ
ก็อยากจะฝากถึงน้องๆในทีมทุกคนนะคะว่าในเมื่อเรายังอยู่ในทีมนี้เราก็ต้องมีความอดทน มีความเข้มแข็ง เพื่อพัฒนาต่อยอด ทีมเราทำได้ดีไว้ในระดับหนึ่งแล้วใช่ไหมคะเราก็ควรรักษามาตรฐานนั้นไว้ เพื่อแบบว่าทีมของเราเนี่ยจะได้มีชัยชนะทุกๆแมตช์ค่ะ ยังไงพี่ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนเลยนะคะ สู้ๆค่ะ
พอพี่จะจบแล้วนะครับ ก็ขอให้น้องๆสู้ๆสู้ต่อไปครับ ตั้งใจทำให้ได้ ตั้งใจซ้อม เดี๋ยวพี่ก็จบไปแล้วเดี๋ยวพี่จะมาหาบ่อยๆครับ บ๊ายบาย
ยังไงพี่ก็จะจบไปอยู่มหาลัยแล้วนะ ก็ ฝากถึงน้องๆนะครับ ให้สู้ๆ ให้ขยันซ้อม อย่าเป็นเหมือนพี่นะครับ แล้วพี่จะกลับมาหาพวกน้องบ่อยๆนะ อย่าขี้เกียจนะ
วันนี้นะครับก็อยากให้น้องๆสู้อย่าเพิ่งท้อนะครับ ไม่ต้องมาเก่งเท่าพวกพี่ก็ได้เพราะเมื่อก่อนพวกพี่ก็ไม่ได้เก่งมาก อยู่ที่การฝึกฝนของตัวเองนะครับ มันไม่ได้อยู่ที่เห็นคนอื่นเก่งเราจะเก่งเลย ไม่ใช่ เราต้องฝึกฝนตัวเองที่ให้มากขึ้น เราถึงจะได้เก่ง และไม่ต้องไปกดดันตัวเองถ้าเราทำไม่ได้ ขอให้น้องๆสู้ๆ
อยากจะฝากน้องๆ ก็ตอนนี้พี่ก็จบแล้ว เหลือไม่อีกกี่แมตช์ที่จะได้แข่งด้วยกันได้ซ้อมด้วยกัน เดี๋ยวพี่ก็ต้องไปทำหน้าที่ของพี่ ที่มหาลัย ก็ อยากให้รู้ว่า ขี้เกียจ ทำไม่ดีกับโค้ชอย่าหยุดพัฒนาตัวเอง พัฒนาตัวเองต่อๆไป สู้ๆนะ
ก็อยากให้พวกมึง ตั้งใจซ้อมนะ อย่าขี้เกียจนะเว้ย ถ้าแบบกูก็ไปมหาลัยแล้วมึงก็ควรทำหน้าที่แทนพวกกูให้ดี ยังไงกูก็จะกลับมาคอยดูมึงเรื่อยๆอะ อย่าขี้เกียจแล้วกัน บ๊ายบาย
เก็บรอยยิ้มฉัน ไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเรา ปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ ร่ำลาด้วยยิ้มนี้ที่มีเพื่อเริ่มคิดถึงกันเสมอเพื่อรอ กลับมาพบเจอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งคำ พอให้จดจำตลอดไป เก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเรา ปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ ร่ำลาด้วยยิ้มนี้ที่มีเพื่อเริ่มคิดถึงกันเสมอ
ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
ไปแล้วเว้ย
ไปแล้วแน่
โชคดีเว้ย
ไว้เจอกัน บ๊ายบาย พอให้จดจำตลอดไป